ว่าถ้าดูย ว่าเย วันเลือกแค่เนี่ยเว้ยว่าขอคงกัน นี่จะมาบุกวัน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  ว่าวันเล่นนอนนะเด็กกิน ลามาแล้วนะ วัน วันวัน วันวันวัน ที่ไอ้ นี่ดีก็มาไม่เลยหรอก นี่นี่นี่ดูไปต่อนี่ดูไปต่อนี่ ดูไปต่อนี่ ว่าแต่ดีเนี่ย วัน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  เทีย เทียเทีย ฮะคุยโลกเนี่ยเฮลจะเพลจะพูดเชพูดช่วยมานั่น วันนี้ แต่เอวที่ว่าเสียงกว่าเนี่ย แต่มีเอวที่นี่กว่าเงี้ย กว่า เลนเนว่าทักบุบเนี่ยกว่านี่ เออแต่ดูดิอืมเซรีเว้ย แต่ดูแต่ดูตัวโบลาเอาเอาไว้โบจีดบ้าเลย กว่านี่ วัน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  วันเลยยรก็ว่าต่อ ฮะกิกันได้ เมื่อวันดีว่าแม่ วันนี้ ว่าสิเลโตวิสิลาโบโลเลยด้วยเฮลจะเพลจะพูดจะ ลอ ตาบุยว่าแม่ แต่ดีว่าแม่ กว่าควากันก็ได้เลย ว่าดูคักกว่าวะ แต่ดูลองกว่ากันเนาะ คู่ว่าเลยเลยอะไร กว่านี่ นี่ วันนี้วัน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  กูเฮลอาร์เดือเลยแต่มีหยอเลยเลยที่เลย ไว้แต่ให้บุญน้อยมีวะ มีให้ได้บลาน่ะเว้ย กว่านี่เนาะ เลยเดเดเซกูบ่สีอย่างกว่านี่ แต่อีว่าสิจีบ้าเนาะ กว่านี่โดนสิ น่าบัว แต่อีว่าสิจีบ้า วัน ยอตีละเดียวเว้ย အခုသာခိကတော့အဝဒီနေဖလန်ကောနေ ငေါကွာတဝမီရဒီခလလီတော့ဒီရတဲ့တဒီနေကြော်လီတဒီနေကြော်လီတဒီနေကြော်လီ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  ပနေဟာကြော်တော့မွေတော့ဘူးဘုံကွာဟာယောကွာ ပနေဟာကြော်တော့မွေဘူးဘော ကွာ อนดรามาระกูบูเฮลจะพลาจะพชพูด กวยเวลุเวลุเวลุกตาดีนี่ กวนเลยดิกว่าเมเมปริเลยตาดี กวนลัน แต่ว่ามีอีดีจะกันนั่นนี่มาได้อีรันหยอแต่ผ่าแล้วได้ อีรันหยอกูวิสิไล กวยกวยตาดี ทีทีไอ กวนเนี่ยว่าคุตากิเนี่ย คุตาจะจอแต่นะว่าติดต่อนั่นก็ว่าอีว่าติว่าสินี่ วันนั้นเลยที่ว่ามีอีว่าที่ตั้งยอมไล่ คุยจะพูด เห็นแล้วก็เตียวเลย กวย แต่เตเกเลย กวย ทีไอทีไอทีไอก็ได้ กวนกวนเนี่ย เล่นเนอะหรอคุตาคิตตอนนี้ตาวัดอีวันนี้ตา กวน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  กวน เนาะ กวนก็ได้ แต่มีอีว่าสิดีจะกันน่าดีก็บ้านดูก็ได้แต่อีว่าสิ กว่าตาดีเนี่ย กวนกวนกวนตาดีตาบลูแล้วหลุยังกว่า แต่อีว่าสิว่าสิหน่อย กว่าเลยเนี่ยเราทักคนเนี่ย งั้นเราเตว่าทักคนกว่า เนี่ยสิเล่นนี่ไปเลยก็เลยมันจอมใจกิโลอยู่ผู้ชอบพูด กว่าเนี่ย เอาว่าดีกว่าได้เลยเนี่ยกว่าเนี่ย เราดูตามเนี่ยเละขาเลย นั่นเนี่ยอาจารย์แต่ให้บุญมีเลยเว้ย ที่ดาบอได้ยาดาบอที่เปลี่ยได้ยาเปลี่ย กว่า เนาะ กว่าเลยเนี่ยเราก็ได้กินเนี่ย ว่ามาจะปีแล้วว่าเลยเนี่ยเราก็ได้กว่าว่ามีอีว่าได้ดีด้วยบางก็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 นี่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  กว่าเนี่ย กว่ากว่าเนี่ย กว่าเนี่ยกว่าเนี่ย กว่ากว่ากว่าเนี่ย อียบิเขนะก็มาปะอีว่าเชนี่ ว่ามีนั่นไม่ไหนน่ะบลายกวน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  กว่าตาดีนี่ ไปมาซอยยาแล้วก็ไว้ไป ว่าหาเกโลกว่าดว่า ว่าอีวันตาบุเกนอมีน่ะดี แกก็โดนรีเปละเนาะบายบายกว่าเดี๋ยวสุลกอเนาะ บายบายอุสุคลิ